สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้อานนท์ ลุ่มน้ำโขงกะ ตื่นขึ้นมาตีห้าครับพี่น้องมาทำธุระส่วนตัวเนาะ มื้อนี้เช้าๆวันที่ ห้าเนาะครับเนาะมื้อนี้เช้าๆวันที่ห้าเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง นะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับผมทั้งไกลทั้งไกลเนาะ ในประเทศและต่างประเทศครับผม นะครับ อานนท์คงก็แต่งตัวแล้วครับจะไปทำงานแล้วเนาะครับ จะไปทำงานแล้วพาพี่น้องมา ถ่ายชมบรรยากาศยามเช้าเนาะครับเนาะ ที่บ้านอานนท์ลำโขงเนาะครับ อากาศลมว่อยๆครับพี่น้องเนาะลมว่อยๆหลังจากฝนตกไปสองมื้อเนาะ นะครับ ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้ออกพรรษาแล้วเนาะ จักหน่อยก็ออกพรรษาวันที่สิบเอ็ดเนาะครับ เนาะครับออกพรรษาแล้วก็ เอาเข้าเข้าพรรษาเนาะเข้าพรรษาเข้าพรรษาแล้วก็ พูดแล้ววันรออีกออกอีกที่นึงก็เดือนตุลาเนาะครับพี่น้องเนาะ เทศกาลบ้านเฮา ช่วงเข้าพรรษาช่วงออกพรรษา นะครับ ชาวบ้านชาวซองเฮาก็ทำบุญทำทานเนาะครับเนาะเข้าวัดฟังธรรม ขัดเกลาจิตใจ เพื่อมันสิได้ เจริญรุ่งเรืองไปทางหน้าเนาะครับ จิตใจเฮานี่มันมีกิเลสตัณหาหลายนะครับมีความอยากหลายก็ ขัดเกลามันนะครับพี่น้องเอาธรรมะเข้าขัดเกลาจิตใจบอกสอน บางเทื่อ คำบอกคำสอนนี่ถ้าบ่ตั้งใจเอามันก็ มันก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะมันเมื่อยสำหรับเฮานี่แหละสำหรับร่างกาย นะครับถ้าเกิดร่างกาย บ่แข็งแรงแต่จิตใจนี่มันมีแต่ความอยากมันก็ มันก็เมื่อยพี่น้องมันก็เมื่อยเนาะ ความอยากในหน้าที่นี้ก็โอ้ เฮาบ่มีก็อยากจังซี่นะ อยาก นอกเหนือจากความสามารถเฮาที่จะทำได้มันบ่ดีมันเฮ็ดให้เฮาร่างกายสุขภาพบ่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ดูแลสุขภาพ ร่างกาย เพื่อที่ให้มันได้ อยู่ในโลกใบนี้ได้อีกนานๆเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้อง เฮาบ่ว่าสิเป็นอนุนำโขง ร่างกายมัน ใส่มานานแล้วมันก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยเป็นไข้ได้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับทางไกลทางไกล มื้อนี้อนุนนำโขงกะมาเว้าจาภาษาชาวบ้านกับพี่น้อง ช่วง เช้าๆเนาะตีห้าครึ่งพี่น้อง เอิ้นให้ลุกปลุกให้ตื่นเด้อพี่น้องเนาะลุกขึ้นมาทำกับข้าวกับน้ำไปไร่ไปนาเนาะไทบ้านเฮานะครับ ไปไร่ไปนาไถนาเนาะดำนาช่วงนี้ เดือนกรกฎาปลายเดือนน่าจะดำเบิดซุคนเนาะแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าสิหว่านเนาะช่วงช่วงนี้เนาะเพราะว่ามันทำนาทุกมื้อนี้มันก็บ่คือแต่ก่อนเนาะมันมันบ่คือแต่เก่าแต่ก่อนแต่เก่าแต่ก่อนนี่ทำนานี่โอ้ทำอีหลีเดะพี่น้องทำเป็นเดือนพู้นเดะทำนาเนาะทำเป็นเดือน เพราะว่าทำแต่ครอบครัวไงเพิ่นบ่จ้างเนาะแต่ว่าสมัยนี้ก็จ้างเนาะครับเนาะฝากก็ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้เนาะครับคลิปหน้าอานนท์ ลุ่มน้ำโขงก็สิได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเราได้ติดตามตอนเช้าๆอีกเนาะครับเนาะสวัสดีครับผม สวัสดีครับ